สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Have a Nui's Day ค่ะ วันนี้นุ้ยก็มีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆ อีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆบางคนเนี่ยรอเงินอุดหนุนบุตร ว่าเอ๊ะทำไมเงินอุดหนุนบุตรยังไม่เข้า ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะนุ้ยก็ได้รวบรวมได้ทำคลิปนะคะ มาฝากเพื่อนๆว่าถ้าเงินอุดหนุนบุตรยังไม่เข้าเนี่ยต้องทำยังไง เช็คได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเช็คกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลนะคะจาก TNN Thailand ค่ะ และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของนุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ นุ้ยขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ เงินอุดหนุนบุตรยังไม่เข้าต้องทำยังไงนะคะ เช็คได้เลยค่ะ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายหลังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ หรือพม.ได้โอนเงินอุดหนุนบุตร หรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หกร้อย บาทไปเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ พบว่ามีผู้ปกครองบางรายยังไม่ได้รับเงินดังกล่าวนะคะ โดยเพจ Facebook โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบสิทธิโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โดยระบุว่าเรื่องการตรวจสอบสิทธิจากทางลิงก์ของโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั้น ตรวจสอบแล้วพบว่ามีสถานะ อี ยี่สิบ ข้อมูลที่ปฏิเสธการจ่ายเงิน ให้ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ดังคำแนะนำในรูปภาพที่นุ้ยขึ้นในคลิปนี้ไว้ให้นะคะ และหากพบว่าจะต้องทำการแก้ไขข้อมูลให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยด่วน ต้องทำการแก้ไขข้อมูลให้ทันภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนะคะ จึงจะมีผลการเบิกจ่ายในเดือนถัดไป ผู้ลงทะเบียนส่วนภูมิภาคโปรดติดต่อ พมจ.วันเวลาราชการค่ะ ผู้ลงทะเบียนที่กรุงเทพนะคะ โปรดติดต่อกรมกิจการเด็กและเยาวชนวันเวลาราชการเหมือนกันค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ เบอร์โทรศัพท์สายตรงนะคะ ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกห้าสามสี่ ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกเก้าสองศูนย์ ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกเก้าศูนย์สอง หรือ ศูนย์สอง สองห้าห้า ห้าแปดห้าศูนย์ ถึงเจ็ด ค่ะ ต่อ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสี่เจ็ด และ หนึ่งห้าสอง ค่ะ โปรดติดต่อตามวันเวลาราชการนะคะ ถ้าสายด่วนพม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ข้อมูลที่ถูกปฏิเสธการจ่ายเงินมีดังนี้ค่ะ ข้อมูลวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับกรมการปกครองนะคะ วิธีปฏิบัติให้ตรวจสอบความถูกต้องดังนี้ หนึ่ง เลขบัตรประจำตัวประชาชนเด็กแรกเกิด สอง วันเดือนปีเกิดเด็กแรกเกิด สาม หากต้องแก้ไขให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ ยังมีรายการบัญชีนะคะ หนึ่ง บัญชีปิดไปแล้ว สอง บัญชีทอดทิ้ง สาม ไม่พบบัญชี สี่ ไม่มีบัญชี ห้า เลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง บัญชีติดเงื่อนไข กรณีรายการ Direct Credit ค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ ให้ผู้ลงทะเบียนเปิดบัญชีใหม่ดังนี้ หนึ่ง ธนาคารกรุงไทย สอง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาม ธนาคารออมสิน เลือกธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะคะ แล้วติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อแก้ไขข้อมูลค่ะ แล้วก็มีนะคะ หนึ่ง ยังไม่มีการลงทะเบียนสมัครพร้อมเพย์ สอง เคยมี Register พร้อมเพย์แต่ยกเลิกแล้ว วิธีปฏิบัตินะคะ ให้ผู้ลงทะเบียนเลือกปฏิบัติวิธีใดวิธีหนึ่งค่ะ วิธีที่หนึ่ง ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ เพื่อผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ธนาคารดังต่อไปนี้ต้องผูกพร้อมเพย์นะคะ กรุงเทพ กรุงศรีอยุธยา กสิกรไทย เกียรตินาคิน ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ทหารไทย ทิสโก้ ไทยพาณิชย์ ธนาชาติ แลนด์แอนด์เฮาส์ สแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทย อิสลามแห่งประเทศไทย วิธีที่สอง ให้ผู้ลงทะเบียนเปิดบัญชีใหม่ดังนี้นะคะ หนึ่ง ธนาคารกรุงไทย สอง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาม ธนาคารออมสิน เลือกธนาคารใดธนาคารหนึ่งค่ะ ถ้าเลขที่บัญชีธนาคารไม่ถูกต้องนะคะ ให้ปฏิบัติดังนี้ ให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบบัญชีที่ขอรับเงินอุดหนุน ว่ามีความถูกต้องหรือไม่ หากต้องแก้ไขให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ทราบแล้วค่ะว่าข้อมูลที่ถูกปฏิเสธ การจ่ายเงินมีอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆตรงตามข้อมูลดังนี้นะคะ ก็ให้รีบปฏิบัติตามแล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ